ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่เลิฟทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random หัวข้อคือรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาทำให้คุณใจฟูอีกครั้ง เราจะไปดูกันชัดๆว่าเขาจะเป็นคนแบบไหนมีลักษณะอย่างไรที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ ให้คุณนึกถึงหน้าคนที่คุณรักหรือคนที่คุณอยากรู้ความรู้สึกของเขาในตอนนี้เพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ธิดาขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะ ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณธิดาขอเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ขอพลังงานตัวตนที่กำลังจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณด้วยนะ ว่าเขาจะมีรูปลักษณะยังไงเป็นคนนิสัยแบบไหน ไปดูลักษณะตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะ High Priestess ตัวตนของคุณคือในตอนนี้คุณกำลังตั้งอกตั้งใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยความแน่วแน่มากๆ หรือไม่อ่ะมันชัดมากๆเลย คุณกำลังดูดวงดูไพ่เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะ คือธิดาอยากให้เพื่อนๆรับเอาแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกๆไปนะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจอย่าได้เก็บเอากลับไปเลยนะคะ เพราะเป็นการดูดวงโดยรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ หรือไม่คุณกำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการตื่นรู้การปล่อยวาง เพื่ออยู่ในขั้นตอนการยกระดับจิตวิญญาณนั่นเองนะ เพราะตัวคุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสัมผัสที่แม่นยำมากๆ บางทีเซนส์ของคุณมันมาในรูปแบบความฝันที่แม่นยำก็ได้นะ คือในตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับอะไรอยู่ คุณมีความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างมากเลยนะ ธิดาขอพลังงานตัวตนของคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ ว่าเขาจะมีลักษณะรูปแบบยังไง เป็นคนนิสัยแบบไหน เราจะไปดูกันชัดๆเลยนะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนแบบไหนคะ Eight of Pentacles เขาเป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง ทำงานเก่ง มีความสามารถ เป็นคนเก่งรอบด้าน มีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจในสิ่งที่ทำมากๆ มีความรับผิดชอบสูงด้วยนะ และคนคนนี้เขามีความพยายามมุ่งมั่นนะที่จะสร้างรากฐานอนาคตให้ตัวเองมีความมั่นคง Page of Pentacles เขาเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้ใฝ่เรียนรู้อยู่เสมอไม่หยุดนิ่ง เขาชอบพัฒนาความสามารถอยู่สม่ำเสมอด้วยนะ เป็นคนชาญฉลาด เขาผ่านเรื่องราวสถานการณ์มามากมายหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต ถึงแม้เขาอายุไม่เยอะเท่าไหร่แต่เขามีการเติบโตเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีแล้วด้วยนะ เขามีความรู้ความสามารถที่ดีด้วย The Tower คนคนนี้เขาน่าจะผ่านสถานการณ์เรื่องราวที่ผ่านความล้มเหลวในชีวิตมา มีการสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างครั้งใหญ่มาแน่ๆ หรือไม่บางคนโดนหลอกสูญเสียทรัพย์สินเงินทองมากมาย บางคนล้มเหลวเรื่องการเงินการงาน หรือไม่ใช่พวกนี้ก็แสดงว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นี้แหละนะ ที่ทำให้เขาผิดหวัง เขาได้ไปผ่านความรักที่เป็นพิษ toxic มาแน่ๆ และเขาได้มาพบมาเจอคุณ เขาจะเข้ามาตกหลุมรักคุณด้วยนะแล้วคุณจะได้ช่วยให้เขาหลุดพ้นเรื่องราวที่แย่ๆ คนคนนี้คุณจะได้เยียวยาจิตใจของเขา พวกคุณจะได้เรียนรู้กันและกันไปถึงขั้นสานต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยกันอีกยาวไกล จากคนคนนี้เขาเคยกลัวความรักมาก่อนด้วยนะ พอเขาได้มารู้จักคุณได้มาอยู่เคียงข้างได้มาเรียนรู้คุณ มันยิ่งทำให้เขาไม่เคยพบเคยเจอใครเหมือนคุณแน่ๆ คุณได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาให้เขามีความสุขมีรอยยิ้มที่สดใสร่าเริงอีกครั้งแล้วนะ Three of Cups พวกคุณจะมีความสุขความเฉลิมฉลองไปด้วยกัน บางคนพวกคุณเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือไม่เป็นคนที่เคยรู้จักกันมา แล้วพวกคุณจะได้กลับมาสานต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้จากเป็นเพื่อนหรือจากคนรู้จักได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นแฟนเป็นคนรักแล้วด้วยนะ บางคนได้พบเจอกันในที่ทำงานมีที่ทำงานเดียวกัน ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะ ต่อจากนี้จะมีความสุขความมั่นคงไปด้วยกันแล้วด้วยนะ หรือไม่ถ้าเป็นคนเก่าของคุณนะ คนที่พวกคุณมีประเด็นกัน คนคนนี้เขาจะกลับมาทำงานต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะกลับมาง้อขอโอกาสคุณ พวกคุณจะได้เรียนรู้กันและกันใหม่ และคนคนนี้เขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ เป็นคนที่เติบโตแล้วด้วย เขามีวุฒิทางอารมณ์ที่ดีมากๆ เขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณในเวอร์ชั่นใหม่เลยนะ แล้วพวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้จะมีแต่ความสุขเฉลิมฉลอง จะมีแต่ความเบิกบานใจไปด้วยกัน ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีแต่ความอบอุ่นรอยยิ้มที่สดใสร่าเริงสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ Eight of Swords พวกคุณมีประเด็นกันจริงๆด้วยคนเก่าของคุณจริงๆด้วยนะ เขาจะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง ที่ผ่านมาเขาน่าจะทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจผิดหวังในตัวเขามากๆ มันทำให้คุณมีปมในใจยังไม่สามารถที่จะลบมันออกจากความรู้สึกของคุณได้เลยด้วยนะ คือธิดาอยากให้คุณพยายามลบเรื่องราวที่มันทำให้คุณแย่ ทำให้มันบั่นทอนจิตใจของคุณอะพยายามลบมันออกไปให้ได้นะ ปล่อยวางให้มากขึ้น แล้วคุณจะเบาสบายมากๆ หรือไม่บางคนพวกคุณบล็อกกันไปปิดกั้นความรู้สึกขาดการติดต่อกันไปนานแสนนานมากๆแล้ว คนคนนี้เลยนะก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง King of Swords เขามั่นใจ มั่นคงกับคุณแล้วด้วยนะกลับมาครั้งนี้เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆจากเมื่อก่อนพวกคุณความสัมพันธ์ยังไม่มีความแน่ใจยังไม่ชัดเจนกลับมารักกันครั้งนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงกลับมาชัดเจนมั่นคงกันมากๆด้วยคนคนนี้เขามีหน้าที่การงานที่ดีเป็นคนอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจตัวเองอยู่บ้างนะ เขาชอบเอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ค่อยสนใจคนรอบข้างแต่เขาเป็นคนเก่งชาญฉลาดมากๆมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งในตัว เป็นนักสู้มากๆด้วยเขามีความแน่วแน่ตั้งอกตั้งใจในสิ่งที่เขาปรารถนาไม่ว่าเขาต้องการอะไรเขาจะทำให้มันสำเร็จด้วยนะคนคนนี้เขาไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคปัญหาอะไรด้วยเขาจะกลับมาดูแลใส่ใจปกป้องคุ้มครองคุณเป็นอย่างดีมากๆคุณไม่ต้องห่วงนะคุณอยู่กับเขาเขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดีมากๆ Six of Cups พวกคุณเป็นคู่รักต่างวัยเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนหรือหรือไม่ก็เป็นคนรักเก่าตั้งแต่อดีตชาติที่พวกคุณตามหากันจนเจอกลับมาชาติภพนี้พวกคุณก็จะได้กลับมาครองคู่กันอีกด้วยนะ หรือถ้าคุณเป็นคนโสด คนคนนี้แหละนะเขาจะเข้ามามอบความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจให้กับคุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขพวกคุณจะมีความสนิทสนมมีความคุ้นเคยผูกพันกันมากๆด้วยหรือถ้าพวกคุณมีประเด็นกันพวกคุณก็จะได้ให้โอกาสซึ่งกันและกันอีกครั้งและต่อจากนี้เขาจะกลับมาเป็นรักแท้ของคุณพวกคุณจะได้มีความสุขเฉลิมฉลองบางคนกลับมาพูดคุยเรื่องแต่งงานสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันนะ Two of Pentacles การกลับมาของคนรักเก่าคนรักอดีตชาติจริงๆสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆจะหวนคืนกลับมาแล้วนะพวกคุณจะได้คืนดีกันแน่ๆ Two of Wands พวกคุณอยู่ห่างไกลกันในตอนนี้ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนได้เลยนะคนคนนี้เขามีการวางแผนเตรียมการมาเป็นอย่างดีมากๆด้วยนะเขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ ถ้าพวกคุณไม่ได้ห่างไกลถึงต่างประเทศก็ห่างไกลคนละอำเภอจังหวัดหรือว่ามีความรู้สึกที่ห่างเหินกันไปแล้วนะไม่ว่าพวกคุณอยู่สถานการณ์แบบไหนก็ตามยังไงแล้วพวกคุณก็จะได้กลับมาพบมาเจอกันพวกคุณจะได้กลับมาสานต่อความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันอีกยาวไกลเลยนะ The Magician เขากำลังวางแผนเตรียมการจริงๆด้วยเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้คนคนนี้เขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะเขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณ ถึงแม้พวกคุณบล็อกกันไปปิดกั้นความรู้สึกกันไปเขาก็จะหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ติดต่อคุณเพื่อที่ได้กลับมาอยู่เคียงข้างคุณนั่นแหละนะเพราะเขาตัดสินใจชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากๆแล้วเขารับรู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเขาต้องการคุณ คุณคือคนที่สำคัญในชีวิตของเขา เขาต้องกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ คนคนนี้เขามีการตื่นรู้รับรู้เข้าใจ เขามีความรู้สึกผูกพันกับคุณมากมายเลยนะ เขาไม่สามารถที่จะเลิกรัก ไม่สามารถที่จะเลิกคิดถึงคุณได้เลยจริงๆนะ แล้วเขารับรู้ได้ด้วยว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เหมือนมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างไปกระตุ้นความรู้สึกของเขา มันทำให้เขาคิดถึงคุณขึ้นมา มันทำให้เขาจะกลับมาสานสัมพันธ์ต่อในความรักความสัมพันธ์กับคุณ แล้วกลับมาครั้งนี้คนคนนี้เขามีการเตรียมการมาเป็นอย่างดี ไม่ว่ายังไงเขาจะต้องกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งให้ได้ Five of Swords เขากำลังเตรียมที่ผ่านมา พวกคุณน่าจะมีเรื่องราวทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายไม่เห็นด้วยก็ตามคนคนนี้ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณ เขาจะกลับมาขอโทษคุณแล้วนะ เพราะเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ เขากลัวคุณมากๆเลยนะ ในตอนนี้เขากลัวคุณตัดเขา เขากลัวคุณไม่ให้อภัยเขา เขากลัวคุณไม่ให้โอกาสที่เขาจะได้กลับมาแก้ตัวนั่นแหละนะ และคนคนนี้เขาจะรีบจัดการแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันจบสิ้นลง ในตอนนี้คนคนนี้เขาน่าจะมีเรื่องราวมีอุปสรรคปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขาได้จัดการให้เขาได้เคลียร์แน่ๆ และเขามีความมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงแก้ไขมันให้มันจบสิ้นให้มันดีขึ้นนะ เขาจะกลับเข้ามาเป็นคนรักที่ดีที่สุดของคุณด้วยนะ หรือถ้ากรณีพวกคุณเป็นคนโสด คุณยังไม่มีใครเร็วๆนี้คุณจะได้พบเจอรักแท้ของคุณ เขามีรูปร่างหน้าตาที่ดีมีเสน่ห์มากๆ บางคนอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะ แต่เขามีวุฒิภาวะที่ดีเป็นผู้ใหญ่มากๆด้วย คนคนนี้เขามีการวางแผนมีการใช้ชีวิตที่ดีมากๆ เขามีความรอบคอบ เป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจ มีความชัดเจนมั่นคงกับตัวเองมากๆ พวกคุณอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้นะ หรือเป็นเพื่อนของเพื่อน บางคนได้เจอกันในสถานที่ท่องเที่ยว หรือร้านอาหารสถานบันเทิงที่มีเสียงเพลงมีเสียงดนตรีมีการสังสรรค์ก็ได้นะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาดูแลใส่ใจคุณเป็นอย่างดีมากๆ เขาจะทำให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจ ไม่มีความให้เครียดคิดมากอะไรด้วยนะ คนคนนี้เขาจะคอยเอาใจคุณเป็นอย่างดี แล้วความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะ พวกคุณจะได้เป็นคู่ครองตัวจริงของกันและกัน เป็นคู่แท้คู่คิดคู่ชีวิตที่จะร่วมกันสร้างความมั่นคงไปด้วยกันอีกยาวไกล และพวกคุณจะมีความสุขสนุกสนานเบิกบานใจไปด้วยกันนะคะ เราจะไปถามไพ่ออราเคิลขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ I love you คนคนนี้เขาจะเข้ามาตกหลุมรักคุณเขาจะรักคุณมากมาย คุณจะถูกรักแล้วนะ เขามีความรักความจริงใจให้คุณมากๆ หรือว่าถ้าเป็นคนเก่าของคุณ กลับมาครั้งนี้เขาก็จะรักคุณมาก เขาจะมั่นคงกับคุณเพียงคนเดียวด้วยนะ New Love เขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่คู่ควรกับคุณจริงๆด้วย ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณต่อจากนี้จะมีแต่เรื่องราวที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆ มันจะเข้ามาในชีวิตคู่ของพวกคุณแล้วนะ วิบากทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นบททดสอบมันจะได้จบสิ้นไปแล้ว เราพวกคุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่อย่างสวยงาม จะมีแต่ความสุขความมั่นคงไปด้วยกัน จะมีแต่ความสนุกสนานเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน Light Attack Light คุณมีการตื่นรู้รับรู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่ผ่านมา และคุณยังมีเซนส์มีสัมผัสที่แม่นยำมากๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในตอนนี้ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นพยายามลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างมันจะออกมาดีมากๆ คุณจะประสบผลสำเร็จแน่นอน หรือไม่ให้คุณคิดบวกเข้าไว้นะ คิดแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วพลังงานบวกๆมันจะกลับมาหาคุณนะคะ Perseverance นี่ไงการขยันหมั่นเพียรพยายามไม่ว่าคุณตั้งใจปรารถนาที่จะทำอะไรในตอนนี้ ให้คุณมีความอดทนสู้นะ ถึงแม้มันจะรอคอยเนิ่นนานแสนนานก็ตาม แต่คุณจะประสบผลสำเร็จในชีวิตแน่ๆ สิ่งที่คุณปรารถนามันจะเกิดขึ้นจริงกับคุณ และคนคนนี้เขาจะกลับมาพิสูจน์ความรักความจริงใจให้คุณได้รับรู้ว่าเขารักคุณมากมาย เขารักคุณคนเดียวด้วยนะ เขาจะทำทุกวิถีทาง เขาจะมีการเตรียมการวางแผนมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ Promise of the future พวกคุณสองคนมีคำมั่นสัญญาใจต่อกันแน่ๆว่าจะกลับมาครองคู่กัน หรือไม่พวกคุณนั่นแหละนะ ด้วยแรงรักแรงอธิษฐาน พวกคุณได้อธิษฐานขอพรร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่อดีตชาติมาแล้ว พวกคุณขอให้กลับมาชาติภพนี้ก็จะกลับมาเป็นคู่ครองตัวจริงของกันและกันอีก หรือพวกคุณถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาของพวกคุณกำหนดมาแล้วว่ากลับมาชาติภพนี้ไม่ว่ายังไงก็ตาม พวกคุณจะได้เป็นคู่ครองตัวจริงของกันและกันจะเป็นคู่แท้กัน จะได้อยู่เคียงข้างกันตลอดไปจนแก่เฒ่า ไม่ว่าพวกคุณมีสถานการณ์ที่จำเป็นต้องแยกจากกัน หรือว่ามีเรื่องราวทะเลาะกันกี่ครั้งก็ตาม อยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็ตาม เมื่อถึงเวลาที่ใช่ยังไงแล้ว พวกคุณตื่นรู้ พวกคุณเติบโต พวกคุณเข้าใจความรักเป็นอย่างดีแล้ว พวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกัน เป็นรักแท้ของกันและกัน แล้วพวกคุณจะมีแต่ความสุขความอบอุ่นใจนะคะ Harmony คุณจะเจอความรักที่มีความเข้าอกเข้าใจที่มีแต่ความสามัคคีอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าพวกคุณมีปัญหาเรื่องราวอะไร พวกคุณก็ไม่ยอมปล่อยมือกันง่ายๆหรอกนะ กลับมารักกันครั้งนี้พวกคุณจะมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีมากๆ จะได้ตกลงพูดคุย จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะได้ให้อภัยกันมากๆ ไม่ว่าเรื่องราวอะไรก็ตาม พวกคุณสามารถให้อภัยกันได้อยู่เสมอ คนคนนี้เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุขนะคะ Thinking เขากำลังเตรียมการวางแผนที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ คนนี้เขามีแผนการที่ดีมากๆเลยนะ ไม่ว่ายังไงแล้วเขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้ เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณ จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่นะ และทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีขึ้นมากๆ ในช่วงเวลานี้คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากมายเหลือเกิน เขาต้องการคุณ เขารักคุณมากๆเลยนะ Serendipity คือเรื่องราวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ ที่ผ่านมามันจำเป็นต้องเกิดนะ ถึงแม้เป็นเรื่องราวที่เลวร้ายกับคุณก็ตาม มันก็ยังมีเรื่องราวที่ดีๆทำให้คุณได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ว่ายังไงก็ตาม มันเป็นเกราะป้องกันให้คุณที่ดีมากๆ มันทำให้คุณมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วคุณไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคปัญหาอะไรด้วย คุณเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีคุณภาพ และต่อจากนี้คุณจะเติบโตด้วยความเข้าอกเข้าใจ คุณจะมีสติในการใช้ชีวิตที่ดี แล้วคุณจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพด้วยนะ แล้วคุณจะเจอรักแท้ของคุณด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่ทำให้พวกคุณแยกจากเลิกลากันไปตั้งแต่แรก เพียงเพราะคุณจะได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคู่แท้ของคุณ แล้วพวกคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีมากๆ พวกคุณจะได้กลับมาครองคู่เป็นคู่แท้กัน จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ The Fate ทุกสิ่งทุกอย่างถูกสร้างมาเพื่อให้คุณมีการตื่นรู้ ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงนั่นเองนะ คุณมาเหนือกว่าที่คุณคิดจริงๆด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้คุณที่คุณได้พบเจอเรื่องราวเหตุการณ์ที่เลวร้าย มันมาเป็นครูสอนคุณ ให้คุณเอากลับมาปรับปรุงแก้ไขปรับใช้ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขความสบายอกสบายใจมากขึ้นนะ Calling in your soulmate พวกคุณเป็นคู่จิตวิญญาณ ไม่ว่าพวกคุณอยู่ห่างหายห่างเหินกันแค่ไหน อยู่ไกลกันขนาดไหน พวกคุณก็จะไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงกันได้ จิตวิญญาณของพวกคุณมันเรียกร้องหากันและกันอยู่เสมอ เชื่อมโยงกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่นมากๆ มันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจ จะได้กลับมาเป็นรักแท้ของกัน จะได้กลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้ง แล้วครั้งนี้พวกคุณอยู่ด้วยกันจะไม่มีเรื่องราวให้พวกคุณแยกจากกันไปไหนแล้วนะ พวกคุณจะมีแต่ความสุขความสบายอกสบายใจ อยู่ด้วยกันแล้วจะมีแต่ความร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งมากๆเลยนะคะ เปิด พวกคุณจะได้จีบกันใหม่แน่ๆ จะได้เรียนรู้กันและกันอีกครั้ง แล้วความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณครั้งนี้จะมีแต่ความสุขความสดใสอบอุ่นใจ จะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจกัน พวกคุณจะเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของกันและกันมากๆด้วยนะ แล้วพวกคุณจะไม่มีพิษมีภัยอะไรต่อกันอีกแล้ว กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครั้งนี้จะมีความรักที่จริงใจมั่นคงต่อกันมากๆ คนคนนี้เขาจะเข้ามาดูแลใส่ใจคุณเป็นอย่างดีนะ เขาจะเป็นคนรักของคุณที่ดีที่สุด และเขาจะคอยอยู่เคียงข้างคุณ เขาจะรักคุณแค่คนเดียว และเขาจะมีคุณตลอดไปด้วยนะ Past Life Relationship พวกคุณเป็นคู่รักอดีตชาติ คุณตามหากันจนเจอไม่ว่ายังไงก็ตามพวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กันในชาติภพนี้ด้วยนะ ที่ผ่านมาเรื่องราวความรักของพวกคุณไม่ได้ราบรื่นแน่ๆ เพราะมันต้องมีเรื่องราวที่ชดใช้กันและกันอยู่ แต่มันมีความผูกพันกันมากๆอย่างลึกซึ้งแบบบอกไม่ถูกด้วยนะไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงกันได้ถึงแม้จะโกรธจะเกลียดกันขนาดไหนก็ตาม แล้วช่วงที่พวกคุณห่างเหินห่างหายกันเนี่ยมันยิ่งทำให้พวกคุณคิดถึงกันและกันอยู่เสมอตัดกันไม่ขาดหรอกนะเหมือนพวกคุณได้แยกจากกันไปเติบโตเรียนรู้ขัดเกลาจิตวิญญาณยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองให้สูงขึ้นนั่นเอง เพื่อเวลาที่พวกคุณได้กลับมาครองคู่กันในครั้งนี้พวกคุณจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะมีแต่ความสุขความเข้าอกเข้าใจกันสามารถเสียสละเพื่อกันและกันได้อยู่เสมอพวกคุณลดอัตราตัวตนอีโก้ของตัวเองได้เป็นอย่างดีมากๆแล้วพวกคุณจะเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วอยู่ด้วยกันครั้งนี้พวกคุณจะรักไร้เงื่อนไขเป็นด้วยนะจะมีแต่ความจริงใจซื่อสัตย์ต่อกัน ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะมั่นคงแน่นแฟ้นมากๆด้วยนะพวกคุณอยู่ด้วยกันต่อจากนี้จะมีแต่ความสุขความสบายอกสบายใจ ไม่ต้องห่วงนะไม่มีเรื่องราวให้พวกคุณได้เครียดคิดมากอีกแล้วคือพวกคุณผ่านบททดสอบด้วยกันมาได้แล้วนะต่อจากนี้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะมีความสุขมากมายเลยทีเดียวแล้วมันถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาพวกคุณกลับมาคืนดีกันแล้วนะพวกคุณจะได้ปรับความเข้าใจกันแล้วพวกคุณจะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจกัน อยู่ด้วยกันครั้งนี้จะเป็นรักแท้ของกันและกันจะมีแต่ความสุขมากมายเลยทีเดียวคุณจะถูกรักมากๆพวกคุณจะมีความพิศวาสลุ่มหลงหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวกันและกันอยู่เสมอนะพวกคุณจะอยู่เคียงข้างกันเสมอและตลอดไปจะไม่แยกจากกันไปไหนอีกแล้วด้วยความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะมีความสุขมากมายเลยนะคะขอบคุณนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ